ก็ขอสวัสดีพี่น้องชาว Facebook เรียว และทางเพจ ทางช่อง YouTube ไพศาล นครอินดี้นะครับ ไม่ได้ลงคลิป มา วันหรือ2วันนั้นจำไม่ได้ วันนี้ได้สั่ง เคสโทรศัพท์ของ ยี่ห้อ Huawei Y7 Pro 2018 นะครับ ซึ่งรุ่นที่ผมกำลังถ่ายอยู่นี่เอง พอเวลาจะใช้มือเดียวก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ แกะยาก ก็จะพยายามครับคือ มันก็ต้องใช้เวลาในการถ่ายให้มันครบนาทีด้วย เราก็ต้องแกะมาอย่างนี้นะครับ พอดีกับการแกะซองออกจาก ถุงนะครับ ต้องใช้ปากช่วยเลย ประมาณนี้ครับ จะได้ชมความสวยงามของเคส อันนี้ผมสั่งใน Lazada ในราคา ใช้เหรียญโบนัสนะครับ จากราคา 75 บาทลดเหลือมาอยู่โอ้ ไม่ใช่ ราคา 55 มันลดมาเหลืออยู่ที่45 บาท มานี้ครับนะครับ ผมจะเลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับ เลือกเป็นสีน้ำเงิน ก็โอเคอยู่ครับ ไม่รู้ว่าจะตรงปกตรงรุ่นหรือเปล่า นะครับ ก็ต้องใช้กันดูครับ ใช้กันดูเลยสั่งครับ ถ้าไม่สั่งตัวนี้มาก็ ตัวโทรศัพท์มันจะ แตกร้าวหรือว่าเวลาหล่นลงพื้น ถ้าหล่นบนพื้นหญ้ากับดินอะไรนี่ก็ หมดห่วงแต่ว่าไม่อยากให้มันหล่นบ่อย แต่ถ้ามันลงแบบว่าพื้นปูน ไม่แน่นะครับอาจจะเรียบร้อยหน้าจอครับก็เลย ต้องสั่งเคสป้องกันอย่างนี้นะครับ ตอนแรกว่าจะสั่งเคสฝาพับ เครื่องมันร้อนง่ายครับก็เลย เอาเป็นแบบนี้ดีกว่า คือแบบนี้มันสามารถตั้งแบบนี้ได้ครับตั้งแบบนี้ได้ มันจะมีตัวขาอยู่ตรงนี้ ขายัน ตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรมากแค่มารีวิวเคสตัวใหม่ที่สั่งจาก Lazada Lazada มันต้องกด ประจำทุกวันนะครับประมาณนี้ ถึงจะได้โบนัสครับ ก็ จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ